สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาอ่านนะครับบททำนองเสนาะนะครับในเรื่องของบทนมัสการอาจาริยคุณ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ครูอ่านทำนองเสนาะของบทนมัสการมาตาปิตุคุณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบทนมัสการอาจาริยคุณนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับอาจารย์นะครับ คุณครูนะครับต่างๆ แล้วก็บุญคุณต่างๆนะครับ ที่เราต้องไม่ลืมพระคุณของคุณครูนะครับ ก็ไปฟังกันเลยครับ บทนมัสการอาจาริยคุณ อันหนึ่งข้าคำนับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาสทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอัดให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขาบรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงม กังขานาอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตตน้อมนิยมชม